อันนี้ก็จะเป็นรถบัสนะครับไป สนามบิน แต่ว่าเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะครับมันจะมีจุดซื้อตั๋วอยู่ นะครับไปซื้อตั๋วนู่นก่อน การเดินทางสะดวกสบายครับ ทุกอย่างดูดีหมดเลยครับญี่ปุ่นก็เป็นการจัดหรือว่า organize ได้อย่างดีนะครับ เดี๋ยวรอตั๋วก่อนนะครับอันนี้ก็ รถไฟไป ไม่ใช่รถไฟ <laughs> รถบัสครับ รถบัส ตึกนี้สูงมากนะ โตเกียวมิดทาวน์สนามบินโตเกียวมิดทาวน์ Bus Terminal โตเกียวยาสุนะครับ วันนี้แดดออกนะครับก็ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะครับ แดดออกนะครับดีมากเลย คนเยอะอยู่นะไปสนามบิน JR Bus Kanto นะครับ JR Bus
日信号じゅうにじさんじゅっぷん発。